สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย PBS ทีวีจออีสาน พบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ และในช่วงออนซอนอีสานเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเมืองโคราชให้มากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องราวของการก่อตั้งเมือง ปราสาทหินโบราณ และศิลปะด้านต่างๆ ที่ได้สะท้อนความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้ได้ถูกรวบรวมมาไว้ให้เราได้ไปศึกษากันที่พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาค่ะ
ธรรมจักรศิลาขนาดจำลองที่มีเพียงชิ้นเดียวนี้จะแสดงภายในห้องแสดงยุคทวารวดีที่อธิบายถึงการเคลื่อนตัวของอิทธิพลวัฒนธรรมจากอินเดียที่ชุมชนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้รับความเชื่อทางศาสนาทั้งพุทธและพราหมณ์เกิดเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ผูกพันกับศาสนา หน้าบันของอุโบสถวัดพายัพคืออีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายมีอายุมากกว่า 250 ปีเจ้าอาวาสในปัจจุบันต้องการซ่อมแซมโบสถ์จึงได้ยกให้พิพิธภัณฑ์เป็นผู้ดูแลค่ะเรื่องราวก็เกี่ยวข้องกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
หน้าบันของวัดพายัพใช่ไหมครับจะมีอยู่2รูปนะครับก็คือรูปที่เป็น พุทธประวัติตอนปางมารวิชัยนะครับจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงกำลังจะตรัสรู้ระหว่างนั้นเนี่ยก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้เนี่ยจะมีพวกหมู่มาร นะครับมารผจญกองทัพมารนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระแม่ธรณี นะครับเรียกพระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยานว่าพระพุทธองค์เนี่ยจะทรงพิชิตมารแล้วนะโดยการชี้นิ้วลงไป นะครับที่พื้นดินนะครับเขาจะเรียกอิริยาบถปางนี้เราจะอาจจะเคยเห็นพระพุทธรูปที่เขาเรียกว่าปางมารวิชัย นะครับก็คือปางปราบมารนั่นแหละ อีกภาพหนึ่งเนี่ยจะเป็นภาพของตอน เสด็จออกมหาวิเนศกรมก็คือตอนเสด็จจะไปบวชนะครับหลังจากที่พระพุทธองค์เนี่ยเจอกับเทวทูตทั้งสี่นะครับก็คือเกิดแก่เจ็บตายของคนนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยขี่ม้าอยู่ด้านล่างจะมีเทวดา นะครับคอยจับอยู่ที่เท้าม้านะครับสังเกตดีๆการจับอยู่ที่เท้าม้าเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่จะม้าวิ่งเนี่ยธรรมดามันจะเกิดเสียงถูกไหมนะครับ เพื่อที่จะให้เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยหนีได้สะดวกถ้าเกิดพระพุทธเจ้าหนีไปโดยที่ม้าก็วิ่งมีเสียงตลอดเนี่ย พระพุทธบิดาพระเจ้าสุโธทนะก็จะรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดาก็เลยต้องมาช่วยกันยกเท้ามานะครับไม่ให้ติดถึงพื้นอันนี้จะเป็น2ตอนที่เป็นไฮไลท์สำคัญของหน้าบันที่เราได้มาจากวัดพายัพนะครับ
สิ่งที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของคนในอดีตได้อีกอย่างหนึ่ง คือข้าวของเครื่องใช้ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับ ภาพสีตามผนังถ้ำถูกรวบรวมให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของบรรพบุรุษ ที่มีเรื่องราวทั้งยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคโลหะตามลำดับ ซึ่งจะจัดแสดงไว้ในห้องเบิกโรงค่ะ
ภาชนะดินเผาแต่ละใบเนี่ยนะครับนอกจากที่จะมีรูปทรงปากแตรที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ยก็ยังจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในภาชนะดินเผาเหล่านั้นเพราะมันจะถูกฝังร่วมกับโครงกระดูกของมนุษย์นะครับฝังร่วมกับศพนะครับมันผ่านการประกอบพิธีกรรมมันผ่านคติความเชื่อที่ปลูกฝังอยู่กับ พื้นที่หรือกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอยู่ในบริเวณตรงนี้มาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นของทั้งหมดที่จัดแสดงอยู่ในนี้ล้วนแต่เป็นของจริงทั้งสิ้นนะครับใครได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่ก็อยากจะได้ ให้ทุกคนได้เห็นว่าโบราณวัตถุเหล่านี้ มันคือของจริงที่เราสัมผัสใกล้ชิดได้ ผมมองว่าคนปัจจุบันต้องเรียนรู้ในอดีต เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราขาดการเรียนรู้ในอดีตเราจะไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เพราะเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสั่งสมมาเนี่ยเขาเก็บสะสมอะไรไว้บ้างเขาเรียนรู้อะไรบ้างและมันเป็นบทเรียนแก่พวกเราอย่างไรบ้าง
จะมีกี่จังหวัดครับที่จะมีภาษาเป็นของตนเองที่เรียกว่าภาษาโคราช น่าจะมีจังหวัดเดียวที่เป็นลักษณะนั้น จะมีการละเล่นอะไรที่แสดงและสะท้อนถึงความเป็นจังหวัดหรือตัวตน อย่างเช่นเพลงโคราช ก็อาจจะมีเพลงอะไรทั่วๆไปแต่ทำไมโคราชจึงมีเพลงโคราชด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าอัตลักษณ์ของความเป็นโคราชเนี่ยค่อนข้าง มีความชัดเจน อันนี้คือจุดแข็งหรือว่าจุดเด่นของ ความเป็นจังหวัดนครราชสีมาที่ ถ้าเกิดเราไม่ทำนุบำรุงหรือว่าสืบทอดเอาไว้ มันก็จะหลงลืมไปกับ คนในยุคปัจจุบัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจส่วนหนึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญของ ห้องพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมา ก็ถามว่าในจังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยไม่มี พิพิธภัณฑ์หรือว่าสถานที่จะเล่าเรื่องราวโคราชได้ในภาพรวมทั้งหมด เราก็อยากจะให้ แหล่งเรียนรู้นี้เป็นแหล่งที่เมื่อผู้สนใจเด็กตัวเล็กๆไปจนถึงผู้ที่เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกและเข้ามาสามารถรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชอย่างกระชับกระชับได้ทั้งหมด เพียงแค่มาเดินที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่เพียงแห่งเดียวนะฮะก็จะรู้เลยว่าอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นโคราชมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง
พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ เป็นแหล่งรวบรวมของเก่าที่ได้รับบริจาคมาทั้งสิ้น นอกจากศึกษาอดีตแล้ว ที่นี่ยังมีเรื่องราวของปัจจุบันที่น่าสนใจ โดยแบ่งเป็นห้องต่างๆให้ศึกษาเข้าใจได้ง่าย ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมทุกวัน เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดตามประกาศมหาวิทยาลัยค่ะ
และทั้งหมดคือรายการทีวีจออีสานในสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำเข้ามาในรายการของเราได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ